วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่มีกิจกรรมวันต้อนรับปีใหม่นะคะ มาสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยกันนะคะ
เอาทองมาค่ะเอาทองมาให้
เต็มบ้านเต็มเมืองเลย
เต็มบ้านเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ ค่ะเช้านี้ก็อีกเช่นเคยคุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาลองหัด ใช้ อุปกรณ์ผ่อนแรงนะคะกับคุณครูนะคะว่า แรงอันเก่ากับอันใหม่ มันมีคุณภาพต่างกันอย่างไรนะคะค่ะก็คือลูกๆอะค่ะเขาเห็นคุณแม่ ซักผ้าด้วยเครื่อง เอ่อเครื่องปั่นสองถังอะค่ะ ก็เลยเกิดความรู้สึกว่า คุณแม่จะเหนื่อยเขาก็เลยคุยกันว่าซื้อเครื่องซักผ้าเป็นของขวัญให้คุณแม่ดีฟ่าก็เลยไปเลือก สิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับที่คุณแม่ใช้แล้วก็ง่ายที่สุดนะคะคุณครูก็ตกลงอ่ะโอเคตอนนี้เครื่องซักผ้า มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ลูกเขาก็สอนวิธีซักผ้าให้คุณครูแล้วเดี๋ยวคุณครูจะ ทำนะคะโดยการไม่ต้องถามลูกจะลองลองซักเองดูนะคะ จะลองฝึก เครื่องซักผ้าเครื่องใหม่นะคะว่าการ ซักระบบของการซักนั้นต่างกับเครื่องเก่าของคุณครูได้หรือไม่นะคะค่ะตอนนี้เอาผ้านวมเลยนะคะผืนใหญ่เลยค่ะค่ะ จะลองลองดูนะคะว่าที่ลูกเขาสอนไว้นั้นนะคุณแม่จะทำได้โดยที่ลูกไม่อยู่หรือเปล่านะคะค่ะ คุณครูก็จะเอาผ้านวมใส่ลงไปนะคะ ผืนเดียวค่ะ ลองลองดูนะลองลองดู ก็ให้เปิดน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ช้อน สองช้อนนะ มาสักสองช้อน ไม่ได้ช้อน ค่ะ อันนี้เปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่อง เครื่องก่อนนะคะ ก็เราก็มันมีซักมาตรฐานซักผ้านวมคุณครูก็จะตั้งโปรแกรมค่ะ เอาผ้านวม เขาให้เวลาเจ็ดสิบเอ็ดนาทีนะคะ ค่ะคุณครูจะสตาร์ทแล้วนะคะกดสตาร์ทค่ะ น้ำไหลแล้วนะคะค่ะ ถือว่าทำถูกแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเครื่องเขา จะ เยี่ยมขนาดไหนนะคะต่างกับเครื่องเก่าครูอย่างไร ค่ะตอนนี้ผ่านไปสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ทิ้งน้ำ เสียออกไปแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวครูก็จะดูขั้นตอนต่อไปนะคะว่า เครื่องนี้ จะทำอย่างไรต่อไปนะคะค่ะ เป็นวันหยุดยาววันปีใหม่ปีนี้นะคะค่ะครอบครัวของคุณครูนะคะ ลูกๆก็ช่วงของการที่ต้องรักษาการอย่างเหนียวแน่นเราก็เลยไม่ได้ไปไหนกันนอกจากอยู่บ้านทำกิจกรรมร่วมกันออกไปนอกบ้านก็ เล็กๆน้อยๆนะคะกับกิจกรรมพาไปทานอาหารพาไปซื้อของอะไรกันประมาณนั้นนะคะก็เราก็ร่วมกิจกรรมกัน พอสมเหตุสมผล รอส่ง ความสุขและก็ต้อนรับ ปีใหม่อะไรกันประมาณนั้นนะคะค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เป็นปกติทุกๆปีนะคะ ปีใหม่น้องๆก็จะมา
ดลบันดาลให้พี่อ๊อฟ
ส่งความสุข
และครอบครัว
ให้คุณครูนะคะ
มีความสุข
โดยน้องๆก็นำของขวัญของฝากมาให้คุณครูพร้อมกับ
ที่สมหวังแล้วก็ สุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตแข็งแรง
คำอวยพร เราก็
ขอให้ หมดทุกข์เช่นกัน
รับคำอวยพรพร้อมให้พรกับน้องๆ
มีสุขภาพที่แข็งแรง
โรคภัยที่มีก็ขอให้มาลายหายไป
ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ
เช่นกันค่ะ
ค่ะ ยังไม่จบนะคะก็ยังมีอีกซึ่งเราก็ยังมีกิจกรรมหรือว่าเออเรามาทดลองใช้ของฝันที่ลูกมอบให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสัญญาณเตือนแล้วนะคะคุณครูก็ปิดน้ำชักปลั๊กเรียบร้อย ปิด ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเรามาดูผ้ากันค่ะนี่ ค่ะ หมาดเลยนะคะแห้ง ทั้งผืนเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะนำไปตากแดดนะคะซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าที่ลูกซื้อให้มาเป็นของขวัญนะคะค่ะเรียบร้อยแล้วไม่ยากอย่างที่คิดนะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับของขวัญที่ลูกมอบให้นะคะครูก็จะขอจบคลิปในการ รีวิวการทดลองซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าใหม่กับเพื่อนๆนะคะไม่มีอะไรค่ะเป็นอะไรที่ ส่งความสุขให้กันกับเพื่อนๆด้วยนะคะค่ะก็ช่วยกดติดตามกดถูกใจให้คุณครูด้วยนะคะเพื่อเราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะค่ะดูแลสุขภาพนะคะค่ะสวัสดีค่ะ